คนแห่อิจฉาภาพเตียงของสาวน้อยที่ตั้งอยู่ในตำแหน่งวิวดีของบ้าน คอมเมนต์โอด ฉันก็อยากได้เหมือนกันข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูในมุมมองของหลายๆคน ระเบียงมักจะเป็นที่สำหรับตากผ้าหรือวางเครื่องซักผ้าและอุปกรณ์เครื่องใช้ในบ้าน ในขณะเดียวกันก็มีบางคนที่คิดว่าควรใช้ระเบียงเพื่อสร้างเป็นพื้นที่พักผ่อนที่ยอดเยี่ยม เหมือนกับสาวคนหนึ่งในเมืองหูเป่ยประเทศจีนที่เธอได้เปลี่ยนระเบียงให้กลายเป็นพื้นที่พักผ่อนและภาพของเตียงที่สวยหวานของสาวคนนี้ก็ได้รับการกดไลค์มากถึง 10,000 ครั้งพร้อมคอมเมนต์ที่เข้ามาบอกว่าฉันก็อยากได้ห้องแบบนี้บ้างการนำเตียงเดี่ยวมาวางไว้ที่ระเบียงเลือกใช้ผ้าปูที่นอนและปลอกหมอนหลากหลายสีสันที่มีลวดลายหวานๆและเน้นเพิ่มความสดชื่นด้วยดอกไม้ใบหญ้าเพื่อสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายและสดใสขณะเดียวกันก็สะท้อนถึงความเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่ระเบียงของสาวคนนี้มีขนาดค่อนข้างเล็กแต่เธอก็ไม่ละเลยที่จะใช้พื้นที่นั้นอย่างเกิดประโยชน์สูงสุดเพื่อทำให้มันกลายเป็นพื้นที่พักผ่อนอ่านหนังสือฟังเพลงหรือแม้แต่นั่งทานขนมได้และนี่ไม่เพียงแต่เป็นพื้นที่โปรดของเธอแต่แม้แต่แมวอ้วนที่เธอเลี้ยงก็ชอบมานอนอยู่บนเตียงนี้ด้วยเตียงเดี่ยวที่ตั้งอยู่นี้มีขนาดเล็กๆเหมาะกับพื้นที่ของระเบียงอย่างพอดีโดยเลือกวางไว้ข้างหน้าต่างและตกแต่งผนังด้วยภาพวาดศิลปะตกแต่งไฟดวงเล็กๆด้านบนเพียงแค่นี้ก็เพียงพอที่จะทำให้พื้นที่ระเบียงดูน่ารักและน่าอยู่ที่ปลายระเบียงเธอได้ใช้พื้นที่ว่างนั้นในการตกแต่งกระจกบานหนึ่งและวางบางสิ่งบางอย่างที่สวยงามซึ่งสะท้อนถึงสไตล์ส่วนตัวของเธอรายละเอียดเหล่านี้ยิ่งทำให้พื้นที่ระเบียงเด่นขึ้นสร้างบรรยากาศที่คลาสสิกโรแมนติกและเต็มไปด้วยความรู้สึกผ่อนคลายด้วยหน้าต่างกระจกใสพื้นที่ระเบียงของสาวสวยคนนี้จึงสามารถรับแสงแดดธรรมชาติได้อย่างเต็มที่ทำให้บรรยากาศดูสดใสและปลอดโปร่งดังนั้นเธอจึงใช้พื้นที่ริมขอบหน้าต่างในการปลูกต้นไม้เพิ่มทำให้พื้นที่ดูเย็นสบายและใกล้ชิดกับธรรมชาติมากยิ่งขึ้นแม้ว่าพื้นที่นี้จะเล็กแต่ก็เรียบร้อยและดูดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับวิวที่มีค่าเพราะแค่เพียงเธอมองออกไปนอกหน้าต่างก็สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ของเมืองที่สวยงามได้ถือเป็นประสบการณ์ที่หลายคนใฝ่ฝันเลยทีเดียวขอขอบคุณข้อมูลจากsanookขอบคุณค่ะ